หลังจากที่พระร่วงกับพระลือ กินข้าวกลางวันก็ปลาปิ้งกันไปแล้ว แถมด้วยข้าวตอกคลุกน้ำตาลปั้นเป็นก้อนกันเรียบร้อยแล้ว ก็ปรากฏว่าพระร่วงอ่ะเกิดปวดท้องขี้ขึ้นมาพระร่วงก็บ่นขึ้นมาว่าอุ๊ยลือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ปวดขี้วะเดี๋ยวพี่ปวดขี้วะเดี๋ยวพี่ไปขี้ก่อน ว่าแล้วพระร่วงของเราก็ ไปแอบหนังบังผมไม้หนังขี้อย่างสบายอารมณ์ ปรากฏว่าพอพระร่วงขี้สุดเรียบร้อย เอ๊ ไม้เช็ดตูดเตรียมมาก็ไม่มี ผ้าหรือก็ไม่มี กระดาษทิชชู่หรือก็ไม่มีทำไงดีวิเหล่าเอ้ย ว่าแล้วพระร่วงของเราก็ หักกิ่งไม้ที่มันตายตายแห้งๆอยู่อะมาเช็ดตูด แล้วก็เช็ดสองครั้งปาดปาด จากนั้นพระร่วงก็เอาไม้เช็ดตูด ที่มีขี้ติดอยู่ด้วย ไปปักดินครับแล้วนึกยังไงก็ไม่รู้ท่านก็บอกว่ามึงแตกเลยมึงแตกใบเลยมึงแตกใบเลยไม้ตายตายแห้งๆมันจะแตกใบได้มั้ยน่ะ มันไม่น่าจะแตกใช่มั้ยแต่ด้วยอิทธิฤทธิ์วาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผมเขาบอกว่า พอพระร่วงพุทธจบเท่านั้นแหละไอ้ไม้เช็ดตูดแห้งๆตายแล้วที่มีขี้ติดอยู่น่ะ มันเกิดแตกกิ่งแตกก้านสะพรั่งขึ้นมากลายเป็นไม้ผุมน้อยๆขึ้นมาหนึ่งผุมเลยครับ แล้วไอ้ไม้ประหลาดเนี่ยไอ้ไม้บ้าเนี่ย กลายเป็นว่ามันมีสรรพคุณพิเศษมีสรรพคุณประหลาดประหลาด นั่นก็คือ ถ้าใครก็ตามเด็ดใบเด็ดดอกหักกิ่งหักก้านของมันมาขยี้ขยี้แล้วดมอ่ะ มันจะมีกลิ่นเหม็นเหมือนอย่างกา ขี้ยังไงอย่างนั้นเลย เอาให้แก้วหมายแนวนี้แก้ว ทำไมอะไรต้องเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับพระร่วงเนี่ยมันทำไมต้องออกมาประหลาดประหลาดอย่างนี้ด้วย จันเคียงก็แอบสงสัยไอ้เรื่องต้นไม้เช็ดตูดพระร่วงหรือต้นไม้แกล้งขี้พระร่วงอ่ะมาตั้งแต่เด็กนะครับเหมือนเดิม จนกระทั่งมาเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนไกรในวิทยาคม แล้ววันหนึ่งนะครับมีโอกาสได้พาเด็กนักเรียนเนี่ยไปเข้าค่ายลูกเสือที่เขาหลวงอุทยานแห่งชาติรามคำแหง เจ้าหน้าที่เขาหลวงพอรู้ว่าจันเคียงไม่เชื่อเขาบอกจานจันเคียง ไอ้ต้นไม้ที่หวานนี่มันมีอยู่จริงๆนะชาวบ้านแถวคีรีมาศเนี่ย เขาเรียกว่าต้นไม้เช็ดตูดพระร่วง หรือบางคนก็เรียกว่าไม้แก้งขี้พระร่วง แล้วมันมีสรรพคุณอย่างที่เขาเหลามาจริงๆถ้าจันเคียงไม่เชื่อเดี๋ยวจะพาไปพิสูจน์จันเคียงก็ดีใจสิครับเพราะอยากจะพิสูจน์มานานแล้วว่าไอ้ต้นไม้เช็ดตูดพระร่วงที่เขาหลำเขาลือกันมาเนี่ยมันมีจริงๆหรือเปล่าจันเคียงก็เดินลัดป่าฝ่าดงตามเจ้าหน้าที่ไปจนกระทั่งไปถึงบริเวณหนึ่งครับ มันมีต้นไม้ล้มลุกมีต้นไม้ผุมเตี้ยๆแบบเนี้ย ขึ้นอยู่ตั้งหลายสิบต้น ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกอาจารย์เคียงบอกเนี่ยอาจารย์เคียงนี่แหละนี่แหละไอ้ต้นพันนี้แหละ เด็ดได้เลยพิสูจน์ได้เลย แต่อย่าเด็ดมันหลายใบ กลัวมันจะตายเสีย พอเจ้าหน้าที่เขาอนุญาตประกอบกับอาจารย์เคียงเนี่ยกลัวมันจะไม่เหม็นอย่างก็ที่เขารำเขาลือมาเดี๋ยวจะเสียชื่อคนเหลาต่อต่อกันมาเสียเปล่าอาจารย์เคียงก็เด็ดมาเต็มกำมือเลยครับ เด็ดมาเต็มกำมือเลยจากนั้นขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็สูดเข้าไปเต็มปอดฟูดเพราะกลัวมันจะไม่เหม็นอย่างที่เขาเหลาเขาลือมา ปรากฏว่า โอ้โห เหม็นอย่างก็ส้วมแตกยังไงอย่างนั้นเองครับผม โอ้ยเข็ดเลยไม่เอาอีกแล้วใครท้าพิสูจน์ไม่เอาอีกแล้วเหม็นจริงๆด้วย แล้วถ้าใครอยากจะตามรอยอาจารย์เคียงไปพิสูจน์ดูว่าต้นไม้เช็ดตูดพระร่วงหรือต้นไม้แกล้งขี้พระร่วงเนี่ย มันมีอยู่จริงแล้วมันเหม็นจริงๆหรือเปล่า บอกอาจารย์เคียงครับเดี๋ยวอาจารย์เคียงจะพาไปพิสูจน์เองแต่เตือนไว้เลยนะครับถ้าจะไปอ่ะให้เตรียมยาดมยาอมยาลมยาหม่องไปด้วย เพราะมันอาจจะ เป็นลมลมทางยืนก็ได้อย่างที่อาจารย์เคียงเป็นมาแล้ว